ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกล็กซี่ครับ ที่ปอยเปต จะพาไปชมไปอัปเดต ดูตลาดน้ำพุครับ ว่าตลาดน้ำพุจะมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไง เดี๋ยว ตามไปดูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินเนี่ยมีเด็กเขมรเดินมาดัก <laughs> เดี๋ยวผมจะพาออกไปเดิน ตลาดน้ำพุวันนี้เป็นยังไง หลังจากเดินออกมาระยะหนึ่ง ก็ไม่ไกลจากที่พักโรงแรมเท่าไหร่นะครับ ไม่ถึง 400 เมตร รถทางกัมพูชาเขาก็จะวิ่งอย่างนี้แหละครับ แต่เขาไม่เห็นมีอุบัติเหตุนะครับ ก็วิ่งไม่เป็นระเบียบวิ่งขวักไขว่ข้ามถนนก็เหมือนกับวัดดวง แต่ก็ไม่เห็นมีอุบัติเหตุหรืออะไรเกิดขึ้น เดินมาสักพักก็จะเจอทางเข้าบิ๊กซีครับ ที่นี่จะมี บิ๊กซีอยู่สาขาหนึ่งนะ ผมเข้าใจว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจมันเปิดแล้วมันเหมือนมันสู้ไม่ไหวบิ๊กซีเคยเข้าไปแล้วก็เงียบมาก ขนาดมีสาขาเดียวของเขาแต่เซเว่นนะขายของดีมากครับ นี่ครับ ตามทางเดินเขาก็ยังมีอยู่ ของ ปกติของเขา ตลาดที่นี่ก็เป็นแบบตลาดนัดบ้านเรานะครับ แต่ว่าการจับเบอร์ แล้วแต่ใครมาก่อนมาหลังนะครับ ยกเว้นรถนี่ยังเห็นอยู่ที่เดิมก๋วยเตี๋ยว อยู่ที่เดิม แต่ว่าร้านอื่นนี่เคลื่อนหน้าเคลื่อนหลังขนาดร้านผลไม้ร้านใหญ่ๆยังเคลื่อนนะ คนเขาก็เดินเยอะเยอะอยู่พอสมควร
អូខេបើកមើលតើ
มีร้านผลไม้อยู่ 3-4 ร้านนะ <laughs> เขาก็จัดร้านน่าซื้อน่ากินครับ แต่ว่าแพงกว่าบ้านเรา เอาเยอะอยู่ ของขายก็เหมือนกันครับมันนั้นจะแจ้งเหตุแจ้งราว ก็ไม่ได้ต่างกันมาก ทางนี้เขาชอบกินไข่ต้ม อันนี้น่าจะเป็นไข่เค็มไข่ล้างไข่ข้าวเหมือนบ้านเราแต่เขาชอบกินไข่เป็ดต้มอะไรประมาณนั้น ทางก็ร้านขายผลไม้ แล้วเราก็ยังใกล้ๆเรายังมีส้มตำมาเห็นให้ได้กินเนี่ย ร้านส้มตำร้าน เขาไม่ได้ตำเฉพาะส้มตำนะครับ นี่ก็ตำเขายำของทะเล เขาก็จัดร้านน่ากินนะ เนี่ยร้านแต่ละจุดจะไม่อยู่ที่เดิม แล้วแต่ใครได้บัตรคิวเคยถามแล้วครับ แต่ละคันนี้ก็คือ180 บาทต่อรถ มารอบนี้ก็มีร้านของดองขึ้นมาในร้านนี้ไม่เคยเห็นจัดร้านแบบนี้ นอกนั้นก็หน้าเดิมอยู่แต่สลับที่อยู่ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูทางล็อกแต่ละล็อกยาวนะครับ นี่ก็เป็นอีกล็อกหนึ่งครับ ร้านผลไม้ปั่นมีประมาณ 5-6 เจ้าให้เห็นแล้ว มีเกือบทุกล็อกนะที่เห็นอีกอันหนึ่งก็คือโคกปั่นนะครับ ผลไม้ที่เห็นเขาใส่แก้วนั้นเขาไม่ให้หมดนะครับเวลาปั่นจริงๆก็ถอดออก ผมเคยซื้อแล้วจะให้ดูแต่ละล็อกละล็อก อันนี้เย็นตาโฟ นางงาม อันนี้มะพร้าวทางนี้ขายแพงกว่าทางบ้านเรานะครับ ไม่ได้ขายถูกกว่านะ ให้ดูฝั่งตรงข้ามเขาก็บอกว่าเป็นร้านย่างเนยหมูกระทะ นะครับ ย่างเนยหมูกระทะเฮ่งเจียทางโน้นก็เป็นฟาสต์ฟู้ดเหมือนกับตลาดมานั่งกิน อยู่กับที่แต่ว่ามันติดตรงตลาดนัดนะครับ หอมกุ้งเผา <laughs> ไม่รู้ว่ากินกุ้งเผาเข้า เครื่องไว้หรือเปล่าเนี่ยให้ดูบรรยากาศนะครับ คนเดิน นี่ก็เป็นน้ำพริกนะ น้ำพริกเจ้านี้ มี 3-4 เจ้า จะบอกว่าผักที่นี่เขาหยิบใส่กล่องโฟมแบบนี้ครับแล้วเขาก็คิดตังค์เคยซื้อกล่องหนึ่งก็ประมาณ 80-90 บาทซึ่งเป็นราคา เทียบกับบ้านเราแพงมากสำหรับผักลวกครับ นี่ก็ร้านผลไม้อีกเจ้าหนึ่ง ผลไม้ปั่นนี้มีเกือบทุกล็อกเหมือนกัน แต่ละเจ้าแต่ละเจ้า ก็แต่งร้านเขาแต่งร้านน่ากินนะ คนเดินก็เยอะพอสมควรตลาดใหญ่ใหญ่ครับ สำหรับตลาดน้ำพุ ก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษา เขมรมีทั้งราคาที่บอกไม่งั้น ก็จะยากเพราะว่าคนเดิน ครึ่งหนึ่งน่าจะเป็นคนไทย ล็อกนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะ อยู่ข้างหัว แล้วแต่ใครได้ทำเลแบบไหน อันนี้ขนมจีบซาลาเปา น่า ซื้อครบ10 ชิ้น10 บาททุกอย่างลูกหนึ่ง ถ้า10 ชิ้นก็คงกินไม่หมดนะเดี๋ยวผมขากลับผมจะมาซื้อครับ น้ำลำไยก็มีเข้ามาเหมือนกันไม่ต่างกับตลาดบ้านเรา ล็อกนี้ก็เป็นโซนของเล่นนะ แล้วก็เป็น น้ำปั่น ไอศกรีม เดี๋ยวผมจะให้ดู จะไม่เดินทั้งหมดนะครับเพราะเดินทั้งหมดมันเยอะเกิน ถ้าเดินทุกล็อกก็คงไม่ไหว ครับ มันมีไก่หมุนนะฮะ อันนี้บะหมี่ก๋วยเตี๋ยว หมูกรอบ หมูกรอบ ชุดละ100 บาทครับ1ชุด นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ตลาดน้ำพุ อันนี้ช่วงจะ2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ยังไม่ถึงขนาดว่าดึกมากนะ เจ้านี้ขายหอยทอดนะ ผัดไทยโบราณ มีเหมือนกัน ส่วนด้านหลังก็เป็น นี่ครับที่เขาเรียกตลาดน้ำพุคือจากตัวนี้ มีน้ำพุ ทางข้างในเป็นก็เป็นห้างขึ้นมาใหม่ มีอเมซอนมาเปิดแล้วอเมซอนที่นี่ขายแก้วละ87 บาทนะครับผมเคยซื้อกิน2 ครั้ง2 ทีราคาเดียวกันแสดงว่า เขาคิดเป็นเงินไทยแล้วเขาขายราคาประมาณนี้ นะครับ สภาพของตลาดน้ำพุ ทางนี้ก็มีปลาเผา นี่เขาเรียกตลาดน้ำพุก็เพราะตรงนี้ทางนี้เขาก็ยังมีคนมานั่งแบบยังว่าอยู่นะ โอ้ทางโน้นเมื่อก่อนเป็นห้างเป็นคาสิโนไปแล้ว อันนี้ก็ขายเป็ด ไก่พะโล้ อันนี้ขายเมี่ยงปลาเผา พวกเมืองปลาเผาข้างหน้านู้นก็มีพวกเมืองปลาเผาเหมือนกัน เมี่ยงปลาเผาเห็น 4-5 เจ้า สำหรับคนไม่เคยมาก็ดูครับมันก็ไม่ได้แตกต่างกับบ้านเราเท่าไหร่นะครับ ตลาดน้ำพุที่ปอยเปตนะครับ